กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่าน <laughs> และคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ และรายการที่คุณรับชมในตอนนี้ก็คือรายการปกตินั่นนะฮะ แต่คั่นหน้าด้วยการกด skin นี้ครับผม โดยงบของผมนั้นจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท เท่านั้นเอง มาดูกันซิว่า ห้าร้อย บาทของผมนั้นจะได้อะไรบ้าง ส่วนหลักการการกดอ่ะไม่มีอะไรเลย ใช้ความรู้สึก โอเค ไปดูกันว่าผมจะได้ skin อะไรบ้าง ไปกริ๊งกริ๊งกริ๊งครูให้นับคนคุยกี่คน
โย่ ไว้ใจผมได้
จดให้ครบทุกคนแล้วกี่คนที่ไม่ได้ครบ
โย่ อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
วายวายวายคุยกับเขามาตั้งกี่วัน
แบบเว้ย จานเฮ้ย
คุยกันมาตั้งนานแล้วยายเขาไปเอาอีกคน
โอ้ยจานกูเจ็บจี๊ดเลย
และก็เรียบร้อยหมดตูดนะครับผมเหลือตังค์สิบสี่บาท <laughs> มาดู skin ที่เราได้กัน เริ่มแรกเลยคือยีน่าชุดพยาบาล ตัวที่สองแรดเจ้าเม่นสายฟ้า ได้ประโซเด็ก ตัวที่สามเออร์โรโอ้ยผมเห็นรูปแบบโคตรหล่อเลย พอเป็น skin ก็เออเออหล่ออยู่แหละ <laughs> ตัวที่สี่เป็นน้องทอนนะครับผม skin สามสี่ตัวได้เป็น skin ที่แบบต่ำๆทั้งนั้นเลย ตัวที่ห้าเป็นหนูซินเนเทรียนะครับผม ผมไม่ได้ ultimate ผมไม่ได้อะไรกับเขาเลย <laughs> เน้นใช้ความรู้สึก ส่วนผมก็จะได้เป็นโตโร่ skin นี้แล้วก็เป็นตาอัญเชิญ skin ลีเจียน มันอ่านงี้ไหมลีเจน <laughs> ลีเจียน เลือกได้หนึ่งตัวครับผม แบบนี้สวยหรูเลยสิ แต่รวมๆแล้วผมก็มีค่อนข้างที่จะเยอะและ ดังนั้นอะ ไฮยาเตะหรืออันเลนดีวะไฮยาเตะ เอ๊ะอันเลน เอ๊ะอันเลนดีกว่า เพราะผมมี skin อันเลนแค่ skin เดียว เอ้ยสอง skin ดิ เรียบร้อยครับผม และนี่ก็หมดไปประมาณห้าร้อยบาทหกร้อยกว่าคูปองนะครับผม ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวเชียว
สำหรับคนอื่นห้าร้อยบาทเขาอาจจะได้ ultimate ประมาณ สามสี่ ตัว
เอ็งก็รู้เดี๋ยวว่าเจ้าของช่องนี้มันเน้นใช้ความรู้สึก
และนี่คือข้ออภิมหากาพย์ครูเพนสี
มีครูแบบนี้กลับผมไม่เอาโดดเรียนไปเตะฟุตบอลคุณครูมาตามกระโดดตั้งแต่ห้องเรียนถึงสนามฟุตบอลในสองวิ
ครูเพนสีแกมาตามให้กลับขึ้นไปเรียน
แกมาเตะด้วยเดิมพันด้วยน้ำโค้กกระป๋องหนึ่ง
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็ได้เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ
ถึงคุณจะดูบอลจนถึงตีสี่แต่ถ้าคุณอยากเติมเกมก็ได้เลยเพจพ่อมด Clever Pay
แต่ถ้าคุณอยากเติมอย่างอื่นแล้วก็มาหาดาได้นะโอ้ยของดานี่ยังเด็ดเลย
คุณครูมาตามแล้วจ้า โหยโดดเรียนมาตีมังกรแบบนี้ไม่ได้คุณครูตีด้วย
นี่ ฮะอ้าว
ครูครับเด็กหญิงเอทาปากครับ
อิลูเมีย
ค่ะ
ไม่ได้นะเด็กหญิงเอ๋มาทาปากในโรงเรียนแบบนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้แบ่งแบ่ง
ได้เหรอ
<laughs> ถ้าไม่ได้แบ่งครูแบ่ง แบ่งที่หน้าคุณครูสิคะหนูอิลูเมียค่ะไม่ใช่อีเอ๋กำปั้นยัดมาก
คุณครูครับเด็กหญิงอารามล็อกเพื่อนอีกแล้วครับ
อะไรนะเด็กหญิงกะลำล็อกเพื่อนอีกแล้วเหรอ ใช้การไม่ได้ล็อกไปแล้วแน่นะล็อกไปแล้วแน่นะวิมามานี่ล็อกเลยค่ะ
ต้องโดนเอาเฮ้ยไหนบอกว่าล็อกแล้ววะโอ๊ย
ถ้าผมบอกว่ายังไม่ล็อกแล้วครูจะเข้าไหมครับ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยครูคะครูคะว่าเดี๋ยวหนูขึ้นเรียนเนี่ย
โดนนักเรียนเหลี่ยมซะแล้วไง โด
ครูครับเอลซูโดดเรียนครับ
งั้นก็โดดตามเลยจ้าจะไปไหนล่ะเฮ้อ
โอ้
ครูครับผมไม่ได้โดดเรียนผมแค่ปวดเยี่ยว
คุณครูครับเด็กหญิงกะลามล็อกเพื่อนอีกแล้วครับ
คราวนี้แน่นะ
ชัวร์ครับ
แน่นะ
ชัวร์
ล็อกแล้วแน่นะเฮ้ยเชิงเช็ค
ชัวร์ โอ้ยล็อกแล้วครูเชื่อผม
เฮ้ย ล็อกจริงหรือเปล่าโกหกครูอีกปะเนี่ย
นี่ล็อกเลยค่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วเชียวล็อกแล้วก็เข้าเลยจ้าเด็กไม่ดีต้องโดนนะโดนนะโดนนะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไปเลยจ้าเด็กหญิงเอ๋ฮะ
อิลูเมีย
ทาปากอีกแล้วอิลูเมียค่ะและที่สำคัญหนูไม่ได้ทาปากค่ะกูก็อักเลือด
ครู เด็กหญิงกะล้ำล็อกเพื่อนอีกแล้วครู
จริงป้าเด็กชายสลิมล็อกแล้วแน่นะล็อกแล้วแน่นะ
เชื่อผม เชื่อผม ล็อกเลยค่ะอย่าจี้อย่าจี้ครูอย่าจี้โอ๊ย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 
โอเคล็อก ไม่เป็นไรครูไม่ตีไม่ต้องห่วงนี่ไงเด็กหญิงอลัมนี่คุณครูคะหนูผิดตรงไหนเนี่ยอันตีหนูมันก็มีไว้ล็อกแค่ล็อกคอและหักคอแค่นี้มันผิดตรงไหน
เหรอ
ครูครับเด็กหญิงเอทาปากครับ
อีกแล้วนะเด็กหญิงเอ๋ไม่ได้การไม่ได้การทาปากไม่บอก
อิลูเปียค่ะ
ยิง
ครูแบบนี้แย่แย่กูก็อักเลือดกับครู
ยิง ยิง
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเป็นอาจารย์ประจำชั้นของพวกเนี้ยดื้อดื้อ
อาจารย์ครับอารัมล็อกเพื่อนอีกแล้วครับ
อ๋อล็อกแล้ว
อย่า
หลอกเลย
อ้าวล็อก
ตี
ค่ะครูอย่าตี
ต่อหน้าเลยโอ้ขอขอโทษขอโทษ พี่
ครู
ครูขอโทษพี่แจ๊ดครูไม่ได้ตั้งใจเลยเป็นพ่อเด็กหญิงเอ๋เลยเนี่ยลูเมียค่ะแล้วครูผิดอะไรเนี่ยเด็กชายแฟลตอย่าวิ่งเล่นในห้องเรียนสิ
ฉันนะเจ้า เดี๋ยวอาจารย์ความเร็วผมเหนือแสงครูก็ยังจะพุ่งมาตีผมได้อีกเนาะ
ครูครับแย่แล้วครับเขายกพวกใส่กันอยู่หลังป่าครับครู
ฮะ
ตีคะตีเลย
แบบนี้เหตุการณ์ร้ายแรงแน่นอน
โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน
ด้วยความเป็นครูเราต้องไปหยุดการกระทำนั้นของเราเหล็กเหล็กนักเรียน
เดี๋ยวอะไร
เหล็กนักเรียน
นี่เลย
ว้าย
เหล็กนักเรียน
กูอีกแล้วเหรอ
เหล็กนักเรียน เหล็กนักเรียน
เฮ้ยสลิมมึงคิดว่าครูเราปกติเปล่าวะ
ก็ปกติดีนะมีอะไรผิดปกติเหรอ
ครูที่กระโดดจากชั้นสองของโรงเรียนมาถึงสนามฟุตบอลโรงเรียนได้ภายในสองวิเนี่ย ปกติเหรอ
โอ้ยปกติตอนกูอยู่อนุบาลครูกูก็ทำแบบนี้แหละ
คุณครูครับนักเรียนเอลสู่ยิงหนังกระติกใส่เพื่อนครับ
ฮะอาวุธร้ายแรงพกมาโรงเรียนแบบนี้ได้ไงขอลิฟต์ก่อนนะเอลสุอย่าหาทำแบบนี้เป็นเด็กไม่ดีนะ
ซูม ยิง
เออ
อันตรายนะหนังกระติกอะ
คุณครูครับเด็กหญิงเอทาปากอีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรอเด็กหญิงเออ้าวเฮ้ยนี่ไม่ใช่เอนี่หว่า
เดี๋ยวค่ะ โอ้ครูครูก็ไม่ใช่เอ๋ครูอิลูเมียค่ะ
นี่ขอพูดอะไรในฐานะ
ฐานรัก
ขอพูดอะไรในฐานะครูหน่อยนะทำไมพวกเธอถึงดื้อแบบนี้เนี่ยฮะทั้งพกหนังกระติกมาโรงเรียนจับล็อกคอเพื่อนแบบเนี้ยเป็นคนแบบไหนเนี่ยฮะ
เอา
ก้อนติหนูมีไว้ล็อกไม่ได้มีไว้หิวเลือดหนูก็ล็อกสิคะครูอย่าทำอีกนะเลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วนักเรียนกลับบ้านได้
เออ เข้าใจเลยผิดประเด็นนี่กูเล่นเกม RoV กูไม่ได้มาโรงเรียนนะเนี่ยไอ้เดี๋ยว
เอาด่าตามตามใจเขาไปหน่อยเถอะตอนนี้เขาวันเดบีอยากเป็นครูอยู่
เจี๊ยกครูเพนสีช่วยเจี๊ยกด้วยโดนเดียวมามาดูหอกกระชวกเจ็บเจ็บผมยังไม่มีขี้แต่งงั้นผมสวนไปแล้ว
จิ้ม ในโรงเรียนนะห้ามรังแกกันเข้าใจไหมเลียวมะมาเดี๋ยวครูสอนบทเรียนแสนสำคัญให้เข้าไปเลยล่อไว้เดี๋ยวครูจะดูกับตาเองว่าเรียวมะเขาแกล้งเธอจริงไหมลิง
อ้าว อ้าวครูแล้วถ้าผมไม่รอดกลับมาแล้วฝากลูกฝากเมียผมด้วย
นั่นไงมันโน่แล้วเนี่ยชอบแกล้งเพื่อนฮะ
นั่นเลยละวะ ไอ้ครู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 เลี้ยวมาอยู่นู่นครู
จิ้ม ปิ้มมากเลยโคตรสงสารทาร่าเลย
จำไว้นะนักเรียนทุกคนว่าในโรงเรียนเนี้ยห้ามมีการกลั่นแกล้งกันโดยเด็ดขาดเข้าใจไหมนั่นไงกลั่นแกล้งเพื่อนอีกแล้วมามาเดี๋ยวครูช่วยลิงครูช่วยเองครูช่วย
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ครูช่วยด้วย ครู เอาไอ้ครู เอาเฮ้ยโอ้ยครูเล่นกูแล้วปากบอกว่าช่วยเดี๋ยวมึงก็ช่วยไปก่อนอื่นเลยก็ช่วยไปก่อนอื่นคืออะไรวะ
คุณครูครับเด็กชายเลียวบ้านและเด็กชายซิวกำลังตีสังกะสีที่โรงเรียนครับ
ตีสังกะสีอ๋อตีโป้ว่าเปรียบเทียบจะน่ารักเลยนี่เด็กไม่ดีอย่าทำร้ายข้าวของที่โรงเรียนสิยะโอ้ยกูพากผิดตัวละคร
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครูเป็นก็ไม่บอกเลย
กูพากพากผิดตัวละคร สิยะ
คุณครูได้จำสับสนระหว่างเพนกับอีเอนะครับ
อิลูเมียค่ะ
เกิดคุณครูครับเกิดเรื่องใหญ่เลยครับเด็กหญิงยุ้ยปล่อยเงินกู้ที่โรงเรียนครับ
ฮะ
ดอกอยู่ไหนคะดอกดอกอะ
อะไรนะเอาอีกแล้วเหรอเด็กหญิงยุ้ยมาปล่อยเงินกู้ที่โรงเรียนแบบนี้มันไม่ได้ปะวะไปเลยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
ดอกอยู่ไหน
อ้าวครูทำไมดูครูกระตือรือร้นขนาดนั้นล่ะครู
อ๋อครูก็ติดดีเจยุ้ยอยู่เหมือนกัน
โอเคแค้นส่วนตัวแหละ
ไม่ใช่ไปล่ะ
ว่าแต่นี่เด็กชายเลียวมะถือหอกมาโรงเรียนแบบนี้มันไม่ได้อีกแล้วนะเด็กไม่ดีต้องโดนลงโท
ไปละจ้า ครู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 
ษ นี่ไงอ้าว
ทาร่าค่ะครู
อ้าวครูทาร่ามาโดนสองรอบแล้วนะนะครูครับเด็กชายไฮยาเตะใส่ชุดโกโกวามาโรงเรียนครับ
ก็รีบไปเลยก็ว่าแล้วชุดโกโกวาที่บ้านครูหายไปไหนอยู่นี่นี่เองฮายาเตะจัดหนีไปไหนล่ะเฮ้ย
ผมไม่ได้ขโมยผมแค่หยิบมาโดยที่ไม่บอก
ครูครับเด็กหญิงทาร่าล้วงเด็กชายเอลสูครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเอลสูไปยืนให้เขาล้วงทำไมเลยนะเอ้ยโอ้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีไม่ได้ทาร่าอย่าไปแกล้งเพื่อนแบบนั้นสิมันไม่ด
อะไรล่ะครู ไปละ ไปแลี้ว
ไปไหนละเด็กดื้อนี่ไง
เห็นไหมเด็กดื้อต้องโดนไม้เรียว
แต่ตูมีคอร์สอันมันเริ่มเลยนะ
ครูครับพี่เจยุ้ยไม่ได้อีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรอแบบนี้มันไม่ได้แล้วอย่ามาเก็บดอกหรือปล่อยเงินกู้ในโรงเรียนเซ่
เก็บดอกค่ะ เก็บดอกไว้เอ้ย อ๋อทาร่าฝากจัดการทีนะ
ฮะ แล้วก็คุณครูเพนคะรู้ใช่ไหมว่าคุณครูติดหนี้หนูอยู่เออก็รู้อ่ะแต่มันเป็นเงินไม่ได้เยอะไง
อยู่
แล้วคุณครูติดหนี้เจยุ้ยแกกี่บาทครับ
เออก็จำได้ยืมเงินวันอังคารน่ะยืมมาห้าสิบบาทซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ยินดีด้วยครับตอนนี้คุณครูติดหนี้อยู่ห้าสิบล้าน
เฮ้ยพูดไปเล่นน่ะยืมแค่ห้าสิบบาทมันจะติดห้าสิบล้านได้ไงวะ sorry นะคะคือมันเป็นความจริงค่ะคุณครูตอนนี้ครูเพนน่ะติดหนี้หนูอยู่ห้าสิบล้านนะคะโอ้แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายล่ะเฮ้ยอม หนูก็ไม่อยากรังแกคนไม่มีตังค์หรอกนะแต่แบบว่าถ้าคุณครูยอมแพ้ให้หนูเนี่ยหนูจะยกหนี้ให้เลยก็ได้นะ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ขอโทษนะนักเรียน ครูจำเป็น
อ้าวจานจานเล่นกูแล้วจานแล้วด่าพวกผมมาจาน
เอาได้แค่ดาวดาวเดียวส่วนครูติดที่ห้าสิบล้านครูก็ไม่อยากติดละหรอก
โดจานแค่ติดหนี้ห้าสิบล้านเพื่อนผมมันยกประตูห้องขี้หนีทุกวันไม่เห็นมันบ่น
และคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะแต่ถ้าคนไหนอยากให้จ่างูเล่นเกมนั้นเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะครับได้เวลาที่จ่างูไปพักผ่อนแล้วบุยบุยนะครับรักทุกคนมากมายเบย
และถ้าหากคุณอยากสนับสนุนแล้วก็คุณสามารถกดสมัครสมาชิกหรือถ้าคุณไม่มีตังค์คุณก็แค่สามารถกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูเท่านั้นเลย
อีกแป๊บเดียวแล้วก็ สองแสน ผู้ติดตามนะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้รักมากมายนะจ๊ะบุยบุยรอบที่สามสิบล้าน <laughs>